นักร้องสาวดังยอมรับกังวลครอบครัวแฟนชาวลาวหลังรู้ข่าวแม่ตัวเอง จากประเด็นที่ธัญญาอาสยามออกมาเปิดใจหลังจากที่ยอมรับว่าโพสต์เรื่องแม่ไปนั้น เพื่อดิสเครดิตแม่ไม่ให้เขามีเครดิตในการที่จะไปยืมใครให้ทุกคนได้รับรู้วันนี้ปัญหาก็ได้จบลงแล้ว ได้มีการคุยกันพร้อมยอมรับอายตั้งแต่แม่ไปยืมเงินคนอื่นการมาโพสต์แบบนี้ก็เลือกอายครั้งเดียวเลยดีกว่าเลือกอายทีเดียว และให้จบปัญหาในครอบครัวของเราในครั้งเดียวเลย นอกจากนี้ได้เปิดใจเผยถึงหวานใจอาโลมาช่วยเรื่องนี้ไหมหนุ่มอาโลอยู่ข้างๆตลอด คอยถามว่าอันนี้ทำยังไงดีทำยังไงต่อดี เพราะตนคิดอะไรไม่ออกแล้ว เขาจะคอยช่วยตนก็รู้สึกสงสารเพิ่งเข้ามาไม่นานก็มารับรู้ปัญหาที่เป็นแบบนี้ในครอบครัวตน ตนก็แอบคิดว่าญาติของเขาจะมองยังไงตัวเขาเองมองตนยังไง แต่ก็มีถามเขาว่าญาติเขาเห็นข่าวแล้วรู้สึกโอเคไหมเข้าใจเราหรือเปล่าตัวเขาก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไร